สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
ยามผิดหวัง หมดสิ้นกำลังแห่งใจ ทุกประดัง เพราะมีคนทำช้ำตรง อยากจากไป จากไปไกลแสนไกล ไม่อยากเจอ หน้าใครที่ไหนอีกเลย เจ็บในใจ เก็บไว้ไม่อาจบอกใคร น้ำตาหลั่ง อยู่เพียงผู้เดียวลำพัง อธิษฐาน และร้องขอต่อพระองค์ โปรดทรงฟังคำคร่ำครวญจากใจ อยากจะร้องไห้ ก็ร้องให้มันหมดใจ พระองค์เข้าใจ ทรงเคยพบความเจ็บช้ำทรงรับฟัง ความทุกข์ใจ เช็ดน้ำตา ทุกหยดที่มันไหล ริน ทรงประคอง ให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง และรู้ว่า จะมีพระองค์เดินเคียง เพียงฝากใจ ที่แผลนั้นเจ็บช้ำตรง พระจะทรง รักษาให้กลับดี อยากจะร้องไห้ก็ร้องให้มันหมดใจ พระองค์เข้าใจ ทรงเคยพบความเจ็บช้ำทรงรับฟัง ความทุกข์ใจ เช็ดน้ำตา ทุกหยดที่มันไหล ริน ทรงประคอง ให้ลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง และรู้ว่า จะมีพระองค์เดินเคียง เพียงฝากใจ ที่แผลนั้นเจ็บช้ำตรง พระจะทรงรักษาให้กลับดี พระจะทรง รักษาให้กลับดี
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง รายการจุดประกายให้คิดเป็นการท้าทายและเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายได้คิดต่อและคิดตามหรือเห็นแย้งเห็นต่างจากทัศนคติในเรื่องของการดำเนินชีวิตและการตอบปัญหาชีวิตจากพระคัมภีร์ว่าชาวคริสต์เชื่ออย่างไรดำเนินชีวิตอย่างไรและมีความเข้าใจในการที่จะใช้ชีวิตเพื่อตอบสนองพระเดชพระคุณของพระเจ้าให้มีความสุขในการดำเนินชีวิตและมีความพึงพอใจในทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้และพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอหัวข้อในวันนี้ตั้งไว้ว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าหลายครั้งเราพยายามที่จะเทียบเคียงความเข้าใจของเราที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าด้วยความรู้ความเข้าใจที่จำกัดของเราเราต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เห็นภาพที่แตะต้องสัมผัสได้กลายเป็นนามธรรมที่จะต้องให้เห็นเป็นภาพประจักษ์หรือทำให้เราเข้าใจได้จากประสบการณ์ชีวิตของเราแต่ละวันแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเทียบเคียงพระเจ้าแบบนามธรรมเช่นนั้นได้แต่เราสามารถที่จะเข้าใจพระองค์ได้จากประสบการณ์ชีวิตของเราที่ผ่านพ้นไปแต่ละวันสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะเข้าใจได้ในบางครั้งเราไม่สามารถที่จะจำกัดพระเจ้าให้อยู่ในกรอบในวงแคบๆได้เราจะใช้ความรู้ความเข้าใจที่จำกัดของเราเพื่อยังถึงความรอบรู้ของพระเจ้าก็แทบจะไม่ได้ เพราะพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างพระเจ้าผู้ทรงนำและพระเจ้าผู้ทรงประทานชีวิตเราเป็นผู้ที่พระองค์ทรงสร้างเพราะฉะนั้นเรา อยู่ในการทรงนำและอยู่ในสายพระเนตรของพระองค์เสมอแต่เมื่อเราต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิตเราอาจจะถามว่าเอ๊ะพระเจ้าของเราน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพระเจ้าน่าจะทำอย่างนี้นะแต่ในการตอบคำถามหรือในการช่วยเหลือของพระเจ้านั้นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ได้และอาจจะไม่ได้รวดเร็วทันใจอย่างที่เราคิดก็ได้แต่บางครั้งมันก็รวดเร็วทันใจเกินกว่าที่เราจะคิดด้วยซ้ำไปเพราะความรู้สึกนึกคิดของเรานั้นเรามักจะคิดว่าพระเจ้าต้องคิดอย่างเราแทนที่เราจะคิดว่าพระเจ้าจะต้องทำตามวิถีทางและตามพระประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระองค์หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์เจ้านั้นมันเป็นอย่างไรมันคงจะไม่มีคำตอบแบบตายตัวนะครับเพราะพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าก็เป็นพระประสงค์ที่พระองค์มีความต้องการให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของเราเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะบังคับให้พระเจ้าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ได้ถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ขอบพระคุณพระเจ้าแม้ว่าจะถูกใจหรือไม่ถูกใจเราก็ขอบคุณพระเจ้าได้เพราะเชื่อแน่ว่าในที่สุดเป้าหมายสุดท้ายนั้นก็จะเกิดสิ่งดีๆในชีวิตของเราเสมอแม้วันนี้เราจะพบกับความยุ่งยากลำบากแต่วันหน้าเราจะพบกับทางออกที่ดีเพราะพระเจ้าทรงโปรดให้เราได้รับบทเรียนชีวิตที่บางครั้งเราก็ไม่อาจเข้าใจได้เพราะฉะนั้นความหยั่งรู้ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรานั้นบางทีเราเข้าใจไม่ได้แต่เราสามารถที่จะสัมผัสได้จากประสบการณ์ชีวิตของเราเองแม้บางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจว่าเหตุใดพระเจ้าทรงยอมให้เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเหตุใดพระองค์ยอมให้เราต้องพบกับความยุ่งยากลำบากไม่สิ้นสุดเอวิบากกรรมเช่นนี้มันจะจบลงเมื่อไหร่ เราจะผ่านพ้นความยุ่งยากลำบากในชีวิตได้อย่างไรเราอาจจะสรรหาวิธีการต่างๆนานาตามความรู้สึกนึกคิดของเราหรือตามความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ของเราแต่เราไม่อาจหยั่งรู้น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าได้ว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์อะไรในการที่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นในในชีวิตของเราแต่สิ่งที่เรารู้ได้อย่างแน่ชัดก็คือว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่พระองค์ทรงประกอบด้วยพระเมตตาคุณความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราเราต่างหากที่หนีหายไปจากพระเจ้าหรือทอดทิ้งพระเจ้าเมื่อต้องพบกับความยุ่งยากลำบากใจพระองค์ทรงรักและห่วงใยเราเสมอทรงเฝ้าดูเราด้วยความรักเมตตา ทรงสถิตอยู่กับเราทรงอยู่ใกล้ๆเราแต่หลายครั้งเรามองไม่เห็นเราสัมผัสไม่ได้เพราะเราให้ปัญหานั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าของเราเราจึงหาทางออกไม่ได้เพราะฉะนั้นความเชื่อเช่นนี้ทำให้เรามีความไว้วางใจ และมอบทางทั้งสิ้นไว้กับพระเจ้าได้ และเมื่อถึงที่สุดเราจะเห็นทางออกเราจะเห็นทางสว่างและเราจะมีความชื่นชูใจ เพราะพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา แต่เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ผ่านพ้นไปและคลี่คลายในทางที่ดีเราก็จะพบแต่ความชื่นชูใจและชื่นชมยินดี ในพระเมตตาคุณของพระเจ้าเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังครับวิธีการทำงานของพระเจ้านั้นอาจจะแปลกและแตกต่างไปจากความรู้สึกนึกคิดของเราจนบางครั้งทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจไม่ทันใจไม่เข้าใจ บางครั้งก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าทำไมพระเจ้าจึงให้คำตอบเราช้าอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมถึงเป็นอย่างนี้มีหลายเรื่องที่เรายังคงสงสัยและค้างคาใจบางเรื่องอาจจะผิดหลักการบางเรื่องอาจจะขัดความรู้สึก และบางเรื่องอาจจะสวนกระแส หลายเรื่องอาจจะไม่ได้ดั่งใจ เมื่อเรายังคงเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเรายังมั่นใจว่าพระเจ้าทรงสถิตกับเราเมื่อเรายังมีความแน่ใจว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราและพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ๆทรงเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอ เราก็จะได้รับคำตอบ จากการเปิดเผยของพระเจ้าด้วยวิธีการของพระองค์ ซึ่งบางครั้งเราไม่เข้าใจ แต่หากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นสอดคล้องกับน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นเช่นใด เราก็พร้อมที่จะยอมรับและสรรเสริญ พระคุณความรักของพระเจ้าได้ด้วยใจชื่นชมยินดี ก็แปลว่า ถ้าเรายังเชื่อวางใจในพระเจ้า และเชื่อว่าพระองค์ทรงกระทำทุกสิ่งทุกอย่างตามพระประสงค์ของพระองค์ แสดงว่าพระองค์ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดีแสดงว่าพระองค์มีพระประสงค์ที่ให้เราได้พบกับประสบการณ์เช่นนั้นเช่นนี้ สิ่งที่ตามมา ถ้าตามพระประสงค์ของพระองค์เราก็มั่นใจว่า ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นไปในทางที่ดี เราก็ชื่นชมยินดีและสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นเปี่ยมไว้ซึ่งความรักเมตตานั้นจริงๆ ผมเชื่อว่าหากเราเป็นสาวกหรือเป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้าด้วยความเชื่อและไว้วางใจ เราจะมีสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้ ในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง บนพื้นฐานของความเชื่อไม่ใช่บนพื้นฐานของความรู้สึกนึกคิด หรือบนพื้นฐานของมาตรฐานทางสังคม แม้บางครั้งการตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นอาจจะไม่ตรงใจ หรืออาจจะขัดใจเราก็ตาม และบางครั้งเราอาจจะไม่สบายใจถ้าจะต้องทำอย่างนั้นถ้าจะต้องทำอย่างนี้แต่ขอให้เชื่อเถิดว่าถ้าเป็นไปตามแนวทางที่ได้รับการทรงนำจากพระเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเกิดผลเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ชีวิตของเราก็มีความเจริญงอกงามมีความก้าวหน้าได้รับการยอมรับนับถือจากผู้คนโดยทั่วไปเพราะทุกอย่างที่เราตัดสินใจทำไปนั้นทำเพราะเราได้รับการทรงนำจากพระเจ้าทำเพื่อที่จะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าแต่หากเราทำตามความต้องการของเราเองหรือตามความต้องการของผู้คนทั่วไปสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะดีในสายตาของเราแต่อาจจะไม่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะประสบความล้มเหลวก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าทรงมีแนวทางและวิธีการที่ดี และเป็นแนวทางและวิธีการที่รอบคอบตามพระประสงค์ของพระองค์เสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเช่นใด ทุกอย่างถ้าเป็นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า ก็ล้วนเป็นสิทธิอำนาจโดยชอบธรรมที่พระองค์จะทรงให้เกิดขึ้น ถ้าเราพร้อมที่จะรับสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือพระเจ้าได้รับการถวายสาธุการ เราก็ได้รับความชื่นชมยินดี เพราะเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นพระพร และกลายเป็นคุณแก่เรามากกว่าที่จะเป็นโทษเสมอ วิธีการของพระเจ้าเป็นทางออกและการแก้ปัญหาระยะยาว ไม่ใช่การแก้ปัญหาระยะสั้น ทำให้เราพึงพอใจชั่วครู่ชั่วยาม ทำให้เราสบายใจเพียงชั่วครู่ชั่วยาม เราอาจสงสัยมนุษย์หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบข้างเราได้ แต่เราไม่ควรจะสงสัยพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ แต่พระองค์ก็ยังคงอยู่ใกล้กับเรา อยู่ชิดติดสนิทอยู่กับเรา ทำให้เรารู้สึกถึงความรักของพระเจ้านั้น วิธีการหนึ่งก็คือการต้องทูลขอสติปัญญา และการทรงนำจากพระเจ้าด้วยความจริงใจ และพร้อมที่จะรอคอยคำตอบจากพระเจ้าด้วยความอดทน มากกว่าที่จะเร่งรัดจนเสียการเสียงาน จนกระทั่งสิ่งที่เราต้องการนั้นกลายเป็นความต้องการของเราเอง ไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการของพระเจ้า ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์ทรงรู้จักเราเป็นอย่างดี เราก็พร้อมที่จะน้อมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยใจที่ชื่นชมยินดีด้วย ท่านผู้เขียนสดุดีจึงแนะนำว่า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า การที่เรานิ่งนี้หมายความว่า เรามีความหวังใจในพระเจ้า แม้ว่าบางครั้งเรายังคงมีความวิตกทุกข์ร้อน และกังวลอีกมากมาย แต่ถ้าเรานิ่งเราก็จะมีสติ และเมื่อเรานิ่ง เราก็จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า แทนที่จะได้ยินแต่เสียงตีโพยตีพาย เสียงร้องห่มร้องไห้ เสียงคร่ำครวญ หรือเสียงบ่นของเราเอง แต่ถ้าเรานิ่งเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่ทำให้เราเกิดความบรรเทาใจ และทำให้เราเกิดสติปัญญาเห็นทางสว่างของชีวิต ผู้เขียนสดุดียังกล่าวอีกว่า ฝ่ายข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด ทั้งเวลาเช้า เวลาเย็น และเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์จะทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า หมายความว่าถ้าเรามีสติ หมายความว่าถ้าเราอยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลา ตามที่พระคัมภีร์บรรยายว่าทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยง บางครั้งเมื่อผมอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยทำให้ผมสงสัยว่าทำไมพระคัมภีร์ไม่เขียนว่าพระเจ้าจะทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอดทั้งเวลาเช้าเวลาเที่ยงและเวลาเย็นตามลำดับแต่พระคัมภีร์กลับเขียนว่าทั้งเวลาเช้าเวลาเย็นและเวลาเที่ยงเมื่อใคร่ครวญดูให้ถ่องแท้ก็จะพบว่าทั้งเช้าทั้งเย็นก็เป็นการบรรจบพบกันตลอดทั้งวันเวลาเที่ยงนั้นก็อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นถ้าพระเจ้าอยู่กับเราทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นเราจะกลัวทำไมว่าพระเจ้าจะไม่อยู่กับเราในเวลาตอนเที่ยงก็แปลว่าพระเจ้าอยู่กับเราตลอดเวลาเรามีความมั่นใจและมีความเชื่ออย่างมั่นคง ว่าพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเรา และบางครั้งเรามักจะใช้ความคิดสติปัญญาของเราเป็นตัวตั้งหรือเป็นตัวตัดสินแต่ท่านอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะท่านหนึ่งได้กล่าวว่าเพราะความคิดของพระเจ้านั้นไม่ใช่ความคิดของพวกเราทั้งหลาย และทางของพระเจ้านั้นก็ไม่ใช่เป็นวิถีทางของเรา ถ้าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีของพระเจ้าก็สูงกว่าทางของเราเช่นนั้นและความคิดของพระเจ้า ก็สูงกว่าความคิดของเราฉันนั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ใช้เราเป็นตัวตั้ง ไม่เอาความคิดและวิถีทางหรือเป้าหมายของเราเป็นตัวตั้งแต่มอบความคิดและทางแห่งชีวิตรวมทั้งเป้าหมายของชีวิตของเรานั้นให้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าเราจะมีความแน่ใจเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงโปรดให้ดำเนินไปตามทางของพระองค์เพราะพระองค์ทรงอยู่สูงกว่าเราฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกทางของพระเจ้าก็สูงกว่าทางของเราความคิดของพระเจ้าก็สูงกว่าความคิดของเราถ้าเป็นเช่นนั้นพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเราเราก็อยู่ภายใต้การทรงนำของพระองค์ เราจะไปในทางที่พระองค์ทรงนำเราจะไม่หลงไปจากทางของพระเจ้าอย่างแน่นอนเราจะพบกับความเจริญงอกงามพบกับความเจริญก้าวหน้าและพบกับความสำเร็จในการดำเนินชีวิตทำให้เรามีความชื่นชูใจในทุกชั่วยามของชีวิตไม่ว่าเราจะอยู่ในยามใด เพราะพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยแต่บางครั้ง เราก็อาจจะสงสัย ว่าทำไมพระเจ้าไม่ทำตามที่เราต้องการแม้สาวกของพระเยซูคริสต์เองที่ติดสอยห้อยตามพระองค์มาเป็นเวลาช้านานอย่างน้อยสามปีเนี่ยไปไหนไปด้วยพระองค์ทำอะไรพวกนี้รู้เห็นกันหมดแต่บางครั้งก็ไม่เข้าใจว่าการกระทำของพระเยซูคริสต์ทำไมถึงทำเช่นนั้นเช่นในเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงล้างเท้าของสาวกซึ่งทำให้พวกเขาอึดอัดและลำบากใจมากขัดความรู้สึกและรับไม่ได้ที่พระอาจารย์ต้องมาก้มลงเอามือล้างเท้าให้กับสาวกในอ่างน้ำเล็กๆพวกนั้นก็พยายามที่จะห้ามพระองค์ว่าอย่าทำเช่นนั้นเลยรับไม่ได้เพราะพระองค์เป็นพระอาจารย์พระองค์อยู่สูงกว่าพวกเขามากมายนักสาวกน่าจะทำให้กับพระองค์มากกว่าแต่พระองค์กลับถ่อมพระองค์ลงแล้วก็ยอมล้างเท้าของพวกสาวกการกระทำเช่นนี้นี่เองพระองค์จึงทำให้เห็นเป็นตัวอย่างและเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่าที่จะเป็นนามธรรมนะครับ พระองค์จึงตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าสิ่งที่เรากระทำในขณะนี้ท่านยังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ภายหลังท่านจะเข้าใจ หรือเมื่อครั้งที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็ม ทั้งๆที่รู้ว่าจะต้องถูกจับและถูกตรึงบนไม้กางเขนสาวกหลายคน โดยเฉพาะยิ่งเปโตรทัดทานว่าพระองค์อย่าไปเลยพระองค์รู้ดี ว่าถ้าเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มคราวนี้เนี่ยพระองค์จะต้องถูกจับพระองค์จะต้องถูกไต่สวนและพระองค์จะต้องถูกใส่ความแล้วพวกผู้มีอำนาจในบ้านเมืองเนี่ยจะจับพระองค์ไปตรึงบนกางเขนตามที่ได้ทำนายเอาไว้พวกนั้นไม่เข้าใจความรู้สึกหรือพวกนั้นไม่เข้าใจความคิดหรือแผนการของพระเจ้า ไม่เข้าใจไม่ได้อยู่ในใจของพระเยซู แต่พระเยซูเข้าใจความรู้สึกหรือความรู้สึกนึกคิดของพวกสาวกเป็นอย่างดีว่าพวกนั้นไม่อยากจะเห็นพระองค์ต้องจากพวกเขาไปเพราะถ้าพระองค์จากไปแล้วพวกนั้นก็คงจะไม่มีผู้นำอาจจะยุ่งยากลำบากและอาจจะทำอะไรไม่ได้ดังที่ตัวเองต้องการเมื่อสาวกทูลทัดทานพระองค์เช่นนั้นพระองค์จึงหันพระพักตร์กลับไปตรัสกับเปโตรว่าไอ้ซาตาน จงถอยไปให้พ้นจงถอยไปข้างหลังเราเพราะเจ้าเป็นเครื่องมือกีดขวางเราเจ้ามิได้คิดตามพระดำริของพระเจ้าแต่ตามความคิดของมนุษย์เพราะฉะนั้นในความคิดความเข้าใจของความเป็นมนุษย์นั้น เราไม่อยากจะพบกับความยุ่งยากลำบากเราไม่อยากต้องพบกับความทุกข์ความทรมานไม่ต้องการที่จะพบกับความตายไม่ต้องการที่จะตายแต่ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยการที่พระเจ้าทรงโปรดให้เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่คาดฝันเหล่านั้น ทำให้เราได้เข้าใจว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไรเพราะฉะนั้นถ้าพระเยซูคริสต์ทำตามคำทัดทานของเปโตร ว่าอย่าเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มเลยอย่าเดินทางไปเลย รู้แน่แก่ใจว่าไปคราวนี้เนี่ยจะต้องถูกจับถูกตรึงเนี่ยบนกางเขนและจะต้องสิ้นพระชนม์อย่างแน่นอนพระองค์ก็อาจจะคล้อยตามที่สาวกของพระองค์ทัดทานถ้าพระองค์ทำเช่นนั้นพระองค์ก็ไม่ใช่พระเจ้าเพราะทำตามความต้องการของมนุษย์แทนที่จะทำตามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าและถ้าพระเยซูคริสต์ไม่ยอมเข้ากรุงเยรูซาเล็มแต่กลับหนีออกไปเพื่อจะเอาตัวรอดในที่สุดเมื่อพระองค์ไม่ถูกตรึงบนกางเขนพระองค์ก็ไม่ได้สิ้นพระชนม์เมื่อพระองค์ไม่สิ้นพระชนม์เราทั้งหลายก็ยังคงวนเวียนอยู่ในความบาปในความหายนะของชีวิตและพระองค์ไม่ได้เป็นขึ้นมาจากความตายเราก็หมดหวังครับแต่การที่พระองค์ยอมตายและเป็นขึ้นมาจากความตายเราจึงมีความหวังเราจึงมีความมั่นใจในการติดตามพระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นคำตอบของพระเจ้ากับคำตอบของเรานั้นอาจจะแตกต่างกันแต่ถ้าหากเราเชื่อวางใจเราก็จะเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น พระองค์จึงตรัสกับพี่น้องสองคนที่เศร้าโศกและทุกข์ใจกับการตายจากไปของน้องชายว่าถ้าเจ้าเชื่อเจ้าก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็คือถ้าเชื่อเราก็จะได้เห็นว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เราคิดมากมายนักขอให้เรามีความเชื่อวางใจ เราจะพบกับสิ่งดีๆในชีวิตอย่างแน่นอน
กล่าวคำว่ารักยากหรือไร กับคนที่ใจ เรารู้จริง กับคนที่ยอมมอบทุกสิ่ง ทุ่มเทให้รัก บุคคลที่เขา ได้ยอมพลี มอบดวงชีวิตเพื่อพวกเรา ส่งใจให้เขา ด้วยคำว่ารักจากขั้วหัวใจ อยากกล่าวว่ารักพระองค์ อยากกล่าวว่าทรงยิ่งใหญ่ กล่าวมาจากใจ บอกกับใครๆที่ใจเรารู้ ที่ใจเรารักช่างมากมาย เรามอบถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ และในวันนี้ และตลอดไป กล่าวคำว่ารักยากหรือไร กับคนที่ใจ เรารู้จริง กับคนที่ยอมมอบทุกสิ่ง ทุ่มเทให้รัก บุคคลที่เขา ได้ยอมพลี มอบดวงชีวิตเพื่อพวกเรา ส่งใจให้เขา ด้วยคำว่ารักจากขั้วหัวใจ อยากกล่าวว่ารักพระองค์ อยากกล่าวว่าทรง ยิ่งใหญ่ กล่าวมาจากใจ บอกกับใครๆที่ใจเรารู้ ที่ใจเรารักช่างมากมาย เรามอบถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ และในวันนี้ และตลอดไป
คุณผู้ฟังครับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัดตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับเสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ